ต๊อดปิติสามีนุ่นวรนุชช่วยโปรโมทเสื้อของคุณเบิร์ดแฟนแตงโมเต็มที่ค่ะ เรียกได้ว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยแห่เอาใจช่วยแล้วก็ชื่นชมในความรักของคู่คุณเบิร์ดแฟนแตงโมที่มีให้กันแบบบริสุทธิ์ใจและไม่เคยหวังผลประโยชน์ใดๆจากแฟนสาวค่ะ ซึ่งก่อนหน้าเองเนี่ยหลายคนก็ทราบกันดีว่าคุณต๊อดเองเป็นสามีของคุณนุ่นวรนุชก็ช่วยส่งน้ำไปให้งานไว้อาลัยของคุณแตงโมเป็นจำนวนมาก และก็เป็นที่แน่นอนนะคะตอนนี้เนี่ยคุณเบิร์ดเองก็ผลิตเสื้อออกมาจำหน่าย มีแฟนคลับหลายคนก็รอซื้อเป็นจำนวนมากค่ะ แต่ว่าก็ทำเพียงแค่ 1,000 ตัวเท่านั้น หนึ่งในนั้นก็คือคุณต๊อดปิติที่ออกมาช่วยโปรโมทเสื้อบอยแบนด์ของคุณเบิร์ดเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาโดยข้อความบอกว่า 2 แบรนด์ที่กำลังมา ทางทีมงานเนี่ยก็ต้องขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณเบิร์ดและก็ต้องขอขอบคุณแทนคุณเบิร์ดไปยังคุณต๊อดด้วยที่ดูแลและก็สนับสนุนเต็มที่แบบนี้ค่ะ